ทุกท่านครับวันนี้ช่วยดูฟาร์มรักพาทุกท่าน มาเยี่ยมชมสวนกสิกรรมธรรมชาติ ที่บ้านหัวแฮด ตำบลธัญญาอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นศูนย์อบรม ของปราชญ์แผ่นดินอีกท่านหนึ่งซึ่งหลายคนก็คงจะรู้จักก็คือ พ่อเฉลิมศักดิ์ถนอมสิทธิ์ซึ่ง ในส่วนของผมเองก็ได้มาอบรม อยู่ที่นี่ ห้าวัน สี่คืนซึ่งก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่สิบสองกันยายนแล้วก็จะจบ ในวันที่สิบหกกันยายนเพราะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงว่าง ก็เลยได้พาทุกท่าน มาเยี่ยมชมแล้วก็ได้ถ่ายภาพบรรยากาศ ในมุมต่างๆของสวนที่นี่ ซึ่งถ้าใครว่างใครสะดวกก็สามารถที่จะ มาเรียนรู้แล้วก็เข้ามาเยี่ยมชมได้ที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์ และก็เป็น แหล่งเรียนรู้สำหรับทุกคนที่จะมาอบรมแล้วก็เข้ามาเยี่ยมชม ในตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ เป็นแกนกลางของสวนก็ว่าได้เพราะว่ามีต้นไม้หลากหลายชนิด นี่ตรงนี้ก็สวยงามมากมายแล้วก็จะเป็น สี่เหลี่ยม การจัดบริบทต่างๆก็จะมีต้นไม้หลากหลายสวยงามมากต้นไม้แถวนี้ มีอายุราวๆ สิบหกปี เพราะว่าพ่อเฉลิมได้มาเริ่มทำแล้วก็ฟื้นฟูพื้นที่อย่างนี้ ก็เห็นท่านบอกว่าอยู่ที่ราวๆสิบหกปีได้อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมในจุดอื่นๆอีกต่อไป ว่าจะมีจุดตรงไหนที่จะเอาไปปรับประยุกต์ใช้ ในพื้นที่ของตัวเองได้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีก จุดต่างๆจุดอื่นๆอีกต่อไป เป็นจุดที่สองครับซึ่งก็เป็น ป่าเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นป่าที่ เป็นที่พักบ้านดินง่ายๆนะครับแล้วก็สร้างอยู่กลางป่า ซึ่งป่านี่ก็เป็นป่าที่ มีความอุดมสมบูรณ์หลากหลายชนิด นี่มี คลองไส้ไก่รอบมีสมุนไพรหลากหลายชนิด สวยงามครับ แล้วก็เป็นบ้านพักง่ายๆนี่ก็จะเป็นคนติดดิน แล้วก็มี บ้านดินแบบนี้นะครับมีต้นไม้หลากหลายชนิดมีความอุดมสมบูรณ์มาก นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งก็ มีความสวยงามครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะสร้างป่าแล้วก็ทำบ้านดินอยู่แบบนี้ก็ได้ครับเรียบง่ายดี มีความอุดมสมบูรณ์ครับตอนนี้ก็ เกือบเที่ยงแล้วแต่ว่า ก็ มีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ร้อนนะครับนี่ก็จะมีจุดต่างๆเป็นแบบนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นดีปลีทำแบบง่ายๆเอาไม้มาวาง ติดติดกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปลูกต้นดีปลีนี่ฮะมีความหลากหลายอันนี้ก็จะเป็นขนม ลุมขนมครก เอาไว้กักเก็บน้ำครับอันนี้ก็จะมีความสวยงามนี่เป็นทางเข้าบ้านของ อาจารย์เฉลิมถนอมสิทธิ์นะครับอันนี้ก็มีความสวยงามนี่คือความหลากหลาย ความร่มเย็นของธรรมชาติ นี่นะครับอันนี้ก็ จะเป็นทาง ซึ่งก็จะมีต้นไม้สองฝั่ง ต้นไม้ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่มีการปลูกอยู่สามแถว ก็ปลูกผสมผสานกันเรื่อยๆก็เห็นท่าน อาจารย์ บอกว่าต้นไม้ก็ปลูกมาหลายปีแล้วครับสิบห้าปี นะครับบางต้นก็ปลูกเสริมๆขึ้นมาอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันครับว่า จะมีตรงไหนที่น่าสนใจ ตรงจุดนี้ก็จะมีต้นพูนซับนะครับหรือต้นจบก นี่มีลูก เยอะแยะมากมาย เราสามารถที่จะเอาเมล็ดเหล่านี้ไปเพาะได้นะครับถ้าเกิดว่า มีคนตั้งคำถามว่าปลูกป่าแล้วจะได้อะไรจะได้เงินจากไหนใช้นี่ก็สามารถที่จะ เอาเมล็ดเหล่านี้ไปเพาะ ขายได้อันนี้ก็จะเป็นต้นพูนซับหรือต้นจบกครับต้นใหญ่มาก โอ้มีความสวยงามน่าจะอายุประมาณหลายร้อยปีทีเดียวนะครับนี่ก็มีความสวยงามนะครับ โอ้สวยงาม ครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่อยากจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมเดี๋ยว เราจะพาไปดูจุดอื่นๆและโซนอื่นๆครับว่า มีตรงไหนที่เราสามารถดูแล้วนำไปปรับพื้นที่ ใช้กับ พื้นที่ของตัวเองให้มีความเหมาะสมได้ครับ